เมื่อช่วงแรกนะคะ เราก็ได้ไปดูความสามารถของน้องหวาวากันมาแล้วนะคะสำหรับช่วง2นี้นะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับครอบครัวนิสภกุลชัยกันก่อนนะคะขออนุญาตแนะนำท่านแรกเลยแล้วกันนะคะ คุณพ่อสุภโชคนิสภกุลชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
มาถึงท่านที่สองนะครับ คุณแม่ คุณธนิษฐานิสภกุลชัย
สวัสดีค่ะ
และก็ลูกสาวน้องณัฐธิดา และคนสุดท้ายอาจารย์เมงแนะนำ
<laughs> คนสุดท้ายผมต้องแนะนำคือคุณบอกว่าแต่ชื่อจริงอะไรนะชื่อเต็ม
น้อง พันเกลียวนิสภกุลชัยครับขอต้อนรับทุกท่านนะ
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เยาวราชสโมสรครับ
ครับ
คำถามแรกเลย มีแฟนหรือยังเอ้ยไม่ใช่ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่แรงใช่ไหมคำถามแรกเลย
เฮ้ย แรงอ่ะพี่หมออ่ะ
เลี้ยงลูกอย่างไรครับถึงทำให้ลูกมีความสามารถมากมายขนาดนี้
นี่คือคำถามนี้ถามคุณพ่อกับคุณแม่
ถามเลยทั้งคู่เลยครับ
งั้นเอาคุณพ่อก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็คือว่าเลี้ยงให้เข้าใจเขาอะครับเข้าใจเขาดูแลเขาก็คือว่าลูกมีอะไรก็พูดคุยกันได้ครับ
ครับ ครับคุณแม่
ใช้เหตุผลค่ะ
ครับ
แต่ถ้าถามว่ามีการดุว่ากล่าวไหมก็มีถ้าเขาผิดนะคะเพียงแต่ว่า
อืม
เราก็มีการพูดคุยอย่างที่คุณพ่อบอกอะค่ะ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผม รู้มาก็คือว่าการที่เราจะให้ลูกเดินตามร่องตามรอยที่เราอยากได้เนี่ยบางครั้งมันก็ต้องมีกรอบเหมือนกันแล้วกรอบนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรอบของโครงการทูตวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปของโครงการนี้มาอย่างไรครับ
คือ ครับผมคือจริงๆแล้วโครงการนี้เกิดขึ้นได้ก็คือว่ากับลูกอีกนั่นแหละครับเพราะว่าจริงๆลูกนี่ก็คือตอนสมัยเด็กๆเนี่ยก็พยายามให้ลูกเน้นศิลปวัฒนธรรมไทยจีนครับ
ครับ
ใช่
ส่งเสริมส่งเสริมเอาใจใส่ลูกตลอดเวลาครับจนลูกมีการประกวดขึ้นมาและสำเร็จในวัยยาวของเขาระดับหนึ่งผมเองก็เดิมทีเดียวอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ เผอิญว่าภรรยาจะย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตเนื่องจากว่าจะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยพอไปภูเก็ตปุ๊บเนี่ยเราก็คิดแล้วว่าลูกประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรให้กับสังคม
ครับ
อ
ก็เลยเปิดโค
อืม
ืม
รงการนี้ขึ้นมา
ใช่
คือไปเปิดโครงการนี้ที่จังหวัดภูเก็ต
เป็นโครง ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นวาวะอายุกี่ขวบ
ตอนนั้นหวาวาจริงๆแล้วหวาวาอายุประมาณ4 ขวบประมาณนี้ครับ
โอ้ยังเด็กอยู่เลย
ที่ผมจำได้ตอนที่ไปเจอที่ภูเก็ตว่าอายุเท่าไหร่
ครับ ตอนนั้นอาจารย์ไปเจอประมาณ5 ขวบครับ
5 ขวบโอ้โห
จริง
ประทับใจมากทำไมร้องเพลงโอ้ยมันเก่งแล้วไม่เฉพาะบอกว่าคนหนึ่งนะทั้งครอบครัวนี่เป็นพี่สาวหรือเป็นที่มันจะมีหลายคนใช่ไหม
เป็นพี่สาวค่ะ
มีคนสุดท้อง
ทั้งครอบครัวเลย
อื
ศิลปะหมด
ครับ
ไปรำได้ร้องได้นะ
นี่แสดงว่าน้องหัดร้องหัดรำมาตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอคะเริ่มตั้งแต่อายุกี่ขวบคะ
ครับผม จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ3ขวบครับ3 ขวบนี่ก็เริ่มบริหารร่างกายเขา
ครับ
คือจริงๆเริ่มจากพี่คนโตก่อนนะคะเพราะ
ก่อนครับ
เอาคน
พี่
อ๋อค่ะ
โตเป็นก่อน
ชอบเพราะน้องใช่ค่ะเริ่มที่คน
ใช่ครับ
อ่า
โตก่อน
คำว่าบริหารร่างกายของพ่อนี่คืออะไรฟาดว้าวอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ก็ อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือว่า
อันนั้นตีลูกแล้วค่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็คือนวดตัวบิด
อ้า
ดัดมือ
ดัด
วครับ
อะไรพวกนี้ครับคือให้
มือค่ะ
ร่างกายวอร์มตั้งแต่เล็กๆครับแล้วเวลาฝึกรำไทยก็จะได้
ครับ
จะได้อ่อนช้อยค่ะ
สวยงาม ประมาณนี้ครับ
อุ้ยเริ่มตั้งแต่ 3 ขวบ
วาวา
ค่ะ
จริงๆแล้วอยากทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ตอนแรกก็ไม่ชอบค่ะรู้สึกไม่ชอบแบบมา
ครับ
แบบว่ามาให้มาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบก็ยังเด็กไงคะแล้วก็พอเข้ามาเริ่มรู้เรื่องมาลำไทยก็
ครับ
คิดว่าเอ้ยสนุกนะ
ครับ
แบบอีกอย่างก็คือได้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยไปในตัวด้วย
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะก็รู้สึกสนุกค่ะ
ครับ
แบบทำได้รำได้ ร้องเพลงได้ส่งเสริมศิลปะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ รู้สึกว่ามีความสุขดีค่ะ
อ้าวมาถึงพี่สาวบ้างน้องยูยีน ถูกจับดัดแบบน้องสาวไหม
อ๋อค่ะโดนก่อนน้องอีกค่ะ
แล้ว ทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนั้น
คือตอนแรกเนี่ยก็ยังหุ่นยังเพรียวอยู่แล้วคราวนี้ก็ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะที่เซียงเหมินนะคะก็เลย
อ่า ครับ
เรียนไปด้วยทานไปด้วยมันก็เลยเริ่มพัฒนาขึ้น
อ๋อ เมืองมันหนาวไงอ่
ค่ะ
เสียเหมือนอาหารอร่อยค่ะคุณหมอ
า
คืออย่างนี้เราจะถามว่า จริงๆผมประทับใจมากตั้งแต่ว่าหนึ่งเด็กนะฮะ
ครับ
อืม
ครับ
ว่าเขาร้องเพลงเก่งมากบอกว่าเอ๊ะแล้วภาษาจีนก็ไม่เป็นแต่ว่าร้องภาษาจีนนี่เขาชัดมาก
ครับ
นะเอ๊ะทำไมมาจากไหนไปเรียนมาจากไหน สุดท้ายแล้วคือคุณพ่อคุณแม่
อืม
คือให้กันสนับสนุน
ครับ
นี่สำคัญมาก
ค่ะ
นะแต่ผมคุณพ่อทีแรกผมว่าไม่ทราบว่าคุณพ่อคิดว่าเป็นคนภูเก็ต
อืม
พอพักหลังถึงรู้ว่าคุณพ่อเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพใช่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เลยยอมไปอยู่ภูเก็ต
ครับ
เพราะว่า
เพราะ คุณแม่ก็ต้องไปภรรยาต้องไปอยู่ที่นั่น
ไม่ใช่คุณแม่สวย
อ๋อ
โอ
คุณแม่สวย
ครอบ้ครัวเขาโอ้ยครอบครัวเขาสมบูรณ์มากนะก็ทำ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ธุรกิจใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะ
ครับ
แม่คุณ
พอดีคุณพ่อคุณแม่เขาทำอากงอาม่าเขาทำธุรกิจที่ภูเก็ตอยู่แล้ว
คุณพ่อ ใช่ ครับ
ครับ
แล้วครูสุประชอบเพื่อเสียสละให้กับลูกๆให้กับภรรยาที่สวย
ค่ะ
ครับ
เลยเอาไปอยู่ยอมทิ้งงานที่กรุงเทพแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพ
จะอยู่ภูเก็ตค่ะ
ไปภูเก็ต แล้วก็ไปส่งเสริมให้ลูกพวกนี้เรียนหนังสือจีนไปทำการเรียนการแสดง
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปทำงานการกุศล
ครับ
ให้กับภูเก็ตแล้วก็ทำส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมไทยจีนเพื่อการแลกเปลี่ยนอันนี้ที่
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เท่าที่ผมทราบนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะทางเราผมเคยภูเก็ตก็ยังได้รับการต้อนรับจาก
ค่ะ
คุณพ่อคุณ
ครับ
ค่ะ
แม่นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
เลี้ยง
ขอถาม
ก็ยังมีร้านอาหารอร่อยไหม
ทั้งสองท่านต้องถือว่าเป็นประธานโครงการนี้ถูกไหมครับ
อ๋อครับผม
โครงการนี้มี จุดประสงค์อะไรครับผม
เพื่อรักษาอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยครับ
ครับ
เอาง่ายๆกันอย่างนี้เลย
ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนรู้จักคิดกล้าคิดกล้าทำครับ
กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
เด็กๆที่เข้ามาการจะเข้าโครงการเหล่านี้ได้จะต้องสมัครเข้ามาหรือเสียเงินหรือเปล่าครับ
อ๋อจริงๆแล้วโครงการนี้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแต่ว่าผู้ปกครอง
ครับ
พอนานๆผู้ปกครองเขาจะเห็นใจอะครับ
อืม
ก็เลยจะให้เป็นลักษณะสนับสนุนโครงการ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ในโครงการมีเด็กๆเข้ามาร่วมกี่คนแล้วครับ
จริงๆแล้วมีเด็กก็เข้าๆออกๆครับเพราะว่าเด็กโตก็เปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆประมาณ 20กว่าคนอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะ พอขึ้นมปลายอะค่ะก็ต้องเรียนหนัก
ครับ
เงินสนับสนุนจากผู้ปกครองเพียงพอหรือเปล่าครับ
ก็ต้องออก
จริงๆแล้วถ้าจะพูดว่าเพียงพอคงไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็ยังมีส่วนต่างๆเช่นชุดลำอะไรหลากหลายครับอย่างเช่นชุดจีนบ้างชุดลำไทยบ้างอะไรพวกนี้มันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้น
ใช่ใช่
มาก แล้วก็มีก็เราได้
ครับ
ผู้ปกครองเนี่ยแหละครับสนับสนุนและองค์กรอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่
ขอ
การที่ บุคคลภายนอกจะมา ว่าจ้างเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อเป็นไปได้แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์เราไม่ได้รับว่าจ้างเรารับช่วยงานการกุศลช่วยงานครับ
คุณครูครับ
ใช่
ผม
ผมขอตั้งคำถามว่า
เป็นงานสโมสรต่าง
ครับครับ
งานนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
งานที่ทำ
ถ้าตอบตรงๆนะครับก็ เหนื่อยแต่ยินดีครับเพราะว่าเพื่อเด็กแล้วเป็นคนที่ว่า
ๆด้วยใจรักอะค่ะแกจะใจรัก
ด้วยใจรักด้วยครับ
เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขไหม
ประมาณ มีความสุขมากเพราะ
ใช่มีความสุขค่ะ
ความสุขเพราะว่า
ว่าทาง เด็กในโครงการนี้ตั้งแต่อายุ5 ขวบ3ขวบก็มีนะครับ
ครับ
ครับ
จนถึง18ปี
คือโทษนะเข้ามาโครงการนี้ไม่ใช่เน้นรำไทยอย่างเดียวเน้น
ประมาณ
ครับ
ด้านมารยาทการทำตัว
อ๋อครับ
เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย
ค่ะใช่ใช่บางครั้งแบบเด็กจะดื้อเวลาอยู่คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
คือขอ
ค่ะ
ทางแม่ก็จะมาบอกครูสุภโชคช่วยดุหน่อยสิคะลูกดื้อมากเลยเถียงตลอด
วันนี้ยังนำคุณเต้จะเอา
อ่า
จะบอกว่าเคยได้ยินว่า กว่าจะสอนน้องแบบว่าได้นี่ไม่ใช่ง่ายนะคะคุณหมออาจารย์เม้งได้ยินว่ากว่าจะอาจารย์ไม่มีเริ่มแรกเดิมทีไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนสักเท่าไหร่นะ
ครับ ไม่ครับผมถูกต้องครับ
ไม่เลยค่ะ
แต่กว่าจะสอนน้องได้นี่มีขั้นตอนกรรมวิธีในการสอนยังไงคะ
ครับจริงๆเรียนตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่รู้ภาษาจีนเลย
ครับ
ครับ
ไม่ทราบเลย
แล้ว ใจรักว่านะแบบมาดูอาจารย์เม้งอย่างเงี้ยครับมาแสดงงิ้วแล้วชอบมากประทับใจตั้งนานแล้ว แล้วเราคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าลูกเราอ่ะทำอะไรเกี่ยวกับไทยจีนหรือว่าเผยแพร่ได้มันจะมีความสุขมาก
ครับ
แล้ววันหนึ่งเราก็คิดว่า ตอนที่ว้าเขา5 ขวบ ให้ว้าเขาหัดร้องเพลงจีนว่าว้าก็วิธีคือว่าคุณน้าคนหนึ่งอะครับคุณน้าวลัยพรนะครับก็แกก็รักหลานมากผมก็เนี่ยแบบอยากจะให้หลานร้องเพลงจีนนะก็ไปซื้อเทปมาเต็มเลยฮะเทปคุณตลิ่จิวเพลงจีนทุกเพลง
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมก็มาคัดละเพลงไหนเพราะเพลงไหนเราชอบเอาโดนใจก่อน
ครับ
ถ้าชอบเพลงไหนก็อัด
ใช่ที่เราเลือกก่อน
ใส่เทปแล้วก็อัดแล้วก็มาเขียนแปลเนื้อจีนแล้ว
ช่วยมา ค่ะ แกะค่ะพูดง่ายๆแกะเนื้อ
แกะทับศัพท์ใช่ไหมแปล
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
เป็น
เขียนซะเลย
แล้วเรามาเขียนเป็นภาษาไทย
ครับ
ใช่ครับ
แต่ต้องฟังหลายรอบนะคะช่วยกัน
ครับ
ครับ
ฟังค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาไปที่เยาวราช ให้อาจารย์ที่เขานั่งเขียนหนังสือจีนรับจ้างอยู่ตรงเยาวราชนะครับช่วยแปลให้แล้วก็เราเขียนถูกไหมพอโอเคแปลเสร็จปุ๊บก็วิ่งกลับมาฝึกร้องให้น้องบอกว่าฝึกร้อง
ครับ
ครับ
ฝึกกับเทปด้วยกับอะไรหลายอย่าง
ใช่
ครับ
จนคล่องแล้วก็ยังไม่มั่นใจอีกเอาตัวเขาเนี่ยไปเลยตอนเย็นเลิกเรียนไปฝึกร้องให้เขาฟังร้องให้คนจีนแถวเยาวราชน่ะฟัง
ค่ะ
เขา
อืม
ฟังว่าถูกไหม
บอกโอเค ถูกไหมเขาบอกโอเคถูก
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่านะว่าเขาก็ออกงานหลายๆอย่างปุ๊บเนี่ยเราก็ภูมิใจมี
ครับ
ครับ
ความสุขเนี่ยครับขั้นตอน
แล้วทำไมถึงลงทุนลงแรงกับคนนี้คนเดียวอะแล้วคนนี้ครับ
ครับ
ทุกคนนะครับคือหมายถึงว่า
ทุกคนทุกคน
ครับ
ยูยีนก็ร้องเพลงจีนได้ครับ
เออ
ร้องได้
ครับ
ก็คือว่าเขาบอกว่าพี่เขาก็เป็นผู้นำเขาก็เอาตัวอย่างพี่แล้วเขาก็รู้สึกว่าประทับใจ
ครับ อืม
ตอนแรกๆลูกแอนตี้มากเลย
ครับ
ว่าทำไมป๊าป๊าเนี่ยจะต้องมาบังคับเขาหรืออะไรตอนแรกเรายอมรับว่าบังคับลูกเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเราจะป้อนอะไรให้เขาเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่า
ต้องมีบังคับใช่ต้องมีบ้าง
อืม
ทำไมคุณพ่อแม่ถึงป้อน
แล้วบังคับถ้าให้ทำดีจะผิดตรงไหนล่ะอ๋อ
ไม่ ถามว่าตอนนี้บอกว่ามีความรู้สึกยังไงที่วันความสำเร็จของเราที่คุณพ่อคุณแม่บังคับเรา
อืม
เดี๋ยวนี้เราสำเร็จแล้ว มีความรู้สึกยังไงกับคุณพ่อคุณแม่ตอนที่เขาบังคับเรา
ค่ะ คือจะเรียกว่าบังคับก็คือช่วงแรกๆค่ะ
ช่วงแรกตรงนี้ไง
ใช่เออคือตอนนั้นเหรอคะ
ตอนเนี้ยคุณรู้สึกเป็นยังไงเพราะคุณสำเร็จแล้วถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่มาบังคับคุณก็อาจจะไม่สำเร็จใช่ไหม
ตอนนี้ ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือความรู้สึกก็แบบว่า ก็ดีใจซาบซึ้งไปในตัวว่าแบบเออนะเราเกิดมาเราเป็นลูกพวกท่านก็แบบจากที่ตอนเด็กๆพวกท่านเคยบังคับ
ดีใจ ครับ
ว่าต้องทำงี้นะว่าต้องทำนี่นะอย่างนี้นะลูกอย่างนี้นะลูก
ใช่ อยากให้ลูกเก่ง
ใช่อยากให้ลูกเก่ง
อยากให้ลูกมีความรู้
ใช่
รู้เรื่องภาษาจีนเรื่องวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นคือ
จีน ไทยนะ
ซึ่งตอนนั้นคือไม่ได้แบบไม่ได้คิดมาถึงว่าเออนะจนปัจจุบันเราจะประสบความสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเด็กทั่วไปโดยส่วนมากเขาจะไม่ทราบว่าโดยตรงว่าเขาชอบอะไรคะแต่
ก็คือ
ครับ
ในความคิดของคุณแม่คือ ในสังคมนะคือเด็กจะสำเร็จได้คือ 99.99 ในความคิดของแม่นะว่าคืออยู่ที่พ่อแม่ปูทาง
ครับ
อืม
ครับ
เหมือนปูพื้นให้เขาก่อนนะคะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเขานำเขาไปในจุดหนึ่งแล้วเขาจะรู้ว่าเขาชอบตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
มาถึงคนนี้บ้าง
ครับ
ไปที่ประเทศจีน อยู่ดีๆทำไมถึงอยากไปหรืออยากจะบินนกน้อยบินไปจากกรงทองหรืออย่างไร
<laughs>
ทำไมถึงอยาก
เปล่าตอนแรกเนี่ยก็คือไม่ได้ชอบภาษาจีนเลยค่ะคือเริ่มแรกมาเนี่ยอยู่ดีๆคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าโรงเรียนที่เรียนภาษาจีนซะงั้นโดยที่ไม่รู้ว่าภาษาจีนเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ตอนแรกก็ไม่ชอบเลย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนด้วยพอสักพักเนี่ยเริ่มสักประมาณมต้นนะคะ
ครับ
ก็เหมือนว่าไปชอบดารานักร้องที่ไต้หวันคนหนึ่ง
อ่ะ
โอ้โห
<laughs> ไปก็ชอบ
มีไอดอลมีไอดอล
อ่
ดารานักร้อง
คือไปชอบวงนั้นวง SSE ค่ะของไต้หวัน
า ครับ
อันนี้จะเป็นความลับไหมหรือว่ามาเปิดเผยตรงนี้หรือคุณพ่อคุณแม่รู้แล้ว
ครับ
พ่อคุณพ่อคุณแม่รู้ค่ะเพราะตอนนั้นพอหนูชอบปุ๊บ
มารู้แล้ว
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแบบว่า
อ่า
เฮ้ยทุกอย่างเป็นเพลงจีนหมดเลยคือจำได้เลยว่าในโทรศัพท์หรือในมือถือต่างๆนี่คือทั้งทุกเพลงนี่จะเป็นเพลงจีนล้วนๆเลยที่
อืม
อือ
ครับ
เพื่อนคนอื่นเขาจะไม่อยากฟังของหนูสักเท่า
หือ
ครับ
ไหร่ค่ะ
อืม
มีแรงบันดาลใจ
พอเสร็จปุ๊บก็เลยเออนะอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเรียนกันยังไงเขาพูดกันยังไงแล้วคืออีกอย่างหนึ่งคืออยากไปดูคอนเสิร์ตแล้วเหมือนถ้าเจอเขาเนี่ยเราจะคุยกับเขารู้เรื่องไหม
ครับ
อ
อะไรแบบนี้ก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่ว่าเออหนูอยากเรียนจีนนะหนูอยากรู้ว่าภาษานี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยคุณ
ืม
ครับ
พ่อคุณแม่ก็โอเค
เห็นไหม
ก็เลยไป
เสน่ห์เป็นศิลปินนะนักร้องใช่ไหม
ครับ
มันแรงมันนะ
เขาเรียกว่าดึงดูด
เหมือนกับแบบว่าอย่างเงี้ยตอนที่เวลาขึ้นเวทีใช่ไหมมีเวลามีคนเขาชื่นชอบแล้วตบมือฟังแล้วว่าดีมากแล้วคุณมีความรู้สึกยังไง
ครับ
และยังมีข่าวเคยไปแสดงร้องเพลงต่อพระ
ครับ
พระที่นั่ง
พระที่
ครับผม
ที่ท่านพระเทพใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์ เล่านิดหน่อยได้ไหมว่ามันความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ ตอนเด็กๆก็คือไป ไปเจอ อาจารย์ที่ตอนเด็กๆว่าก็ร้องส้มตำไม่เป็นเลยค่ะแล้วก็ไปเจอท่านอาจารย์อามิง
เนี่ย
อืม
อาจารย์นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์เม้ง
อาจารย์อามิงค่ะ
หนูไม่เกี่ยว
ไปเจอท่านอาจารย์อามิงค่ะแล้วก็คือ อาจารย์ก็แกะเนื้อเพลง ส้มตำจากไทยเป็นภาษาจีน
เอาตอนนั้นเนาะตอนนั้นกี่ปีแล้วผมเกือบ
ก็
โอ้ตอนนั้นบอกว่า6 ขวบครับ
ขวบนะ
อืมโอ้ย
ครับผม 6 ขวบ
เกือบ 10 ปีนะ
ยังเด็กอยู่เลย
ครับ
ใช่ใช่ใช่นึกออกแล้ว
นานมากครับ 6 ขวบครับ คือตอน
ตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นคุณว่า
ไปอยู่ ยืนแบบอาจารย์ก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักท่านดีแต่รู้จักชื่อเสียงท่านมานานมาก
ครับ
ก็โอ้ต้มตำจีนแปลกมากเลยเราก็บอกว่าชอบไหมลูกเขาก็ร้องร้องร้องมั่วๆอยู่ข้างเวทีอะครับ
ครับ
เอาถ้าลูกอยากร้องก็เลยลองใจเขาจับเขาเดินเข้าไปหาอาจารย์ไปสวัสดี ไปบอกอาจารย์ว่าเนี่ยลูกสาวผมเนี่ยอยากร้องอาจารย์ก็โอเคงั้นอยากร้องไหนดูซิก็สอนเดี๋ยวนั้นเลยครับอาจารย์จำได้สอนเดี๋ยวนั้นเลยครับแล้วก็
ครับ สอนข้างเวที
เพราะ
สอน
เลย
สด
ข้างเวทีเลยครับ
โอ
มาก
แล้วก็เขากลับไปเขาฝึกทุกวันเลยครับเพราะว่าโอ้โหแบบประทับใจลูกแบบเนี่ยเอาจริงแน่นอนเลยก็เลยเห็นแววเขาครับ
้ครับ
ไม่ใช่เป็นเพลงนี้ท่านก็ไปร้องต่อ
ครับ
ท่านพระที่นั่งใช่ไหม
สมเด็จพระเทพครับผม
ใช่สำหรับพระที่นั่งค่ะ
ท่านพระเทพทรงก็
ประทับใจมาก
ให้ ชื่นชมมาก
ครับผม
นะเป็นเกียรติมากแล้วก็นะ <laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนั้นไปร้องต่อ
แล้ว
ตอนนั้น
พระที่นั่งนั้นท่านพระเทพ
ประมาณ8 ขวบนะฮะ8 ขวบ
8 ขวบนะก็7
7-8 ขวบ
ครับ
ปีเร็วนี้
เวลาไปต่างประเทศนะครับเขาเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็จะเอาเพลงส้มตำจีนเนี่ยไปร้องด้วย
อืม
โอ้ยต่างประเทศเขาชอบมากเลยโดยเฉพาะว่าคนจีนในแถบนั้นบอกตกใจเอ๊ะร้องได้ยังไงเขาก็กล่าวขานแล้วก็เล่า
เอาเหรอ เหรอ
อาจารย์อาเม้งนะครับ
ครับ
ว่าเป็นผู้แปลอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ชอบมากแล้วก็ถ้าติดใจเวลาไปอีกเขาก็
โอ้ ขอบคุณมาก
ให้บอกว่าร้องประจำเขาก็โอเคครับภูมิใจว่าลูกเนี่ยแบบรักจริงแล้วก็
อ่า
เอาใจใส่กับตรงนี้มากเนี่ยค่รับ
ใช
ษา
ผมก็โอ้
เอาละครับ
เป็น
ปลื้ม
เวลาน้อยแล้วอาจารย์
ยังไงบ้างทุกวันเราต้องฟึดฟัด
ครับ คือว่าผมยัง
เราต้องแบบ
ครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้ครูสุประโชคได้นำทีม คณะการรำที่ใช่ไหม
อ๋อครับ ก็คือคณะของโครงการทูตวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตไหนๆมารายการนี้ทั้งทีก็เลยเอามาฝากครับก็คือว่าเป็นการรำนาลีศรีนครครับ
อ่า
นั่นเอง
เป็นเด็กๆในโครงการที่เรียนอยู่ใช่ไหมคะ
นะครับ เป็นเด็กๆในโครงการเลยครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราเวลาไม่พอแล้วใช่ไหมเรามาคุยเบรกหน้าแล้วมาชมกันการรำการแสดงบอกว่ามีเพลงหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่พอแล้ว
ค่ะเดี๋ยว
ว่า
ต้องขอตัวไปล้างก่อน
จน เดี๋ยวเบรกเวลาโอเคนะครับ
ให้น้องได้ไปเตรียมตัวแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ